เอาทีละอย่าง เอาตรงไม่กลัวอะไรก่อน ไม่กลัวอะไร ไม่ดูรถ ไม่กลัวคนนะคะ คราวนี้สิ่งสำคัญเลย สิ่งสำคัญมากๆมากๆมากๆเลยคือ อะไรที่ก็ตามที่หนึ่งอันตรายต่อตัวเองนะคะ อันตรายต่อตัวเอง ทำร้ายตัวเอง ทำร้ายผู้อื่น ทำลายข้าวของนะคะ เป็นอันตรายนะคะ 4 สิ่งนี้นะคะ เราจะต้องหยุดจริงจัง ทำให้น้องรู้เลยว่าอันนี้อันตราย เพราะว่า เราจะเห็นได้ว่าเด็กที่มีพัฒนาการช้านะคะ เรื่องของ sensory หรือการไตร่ตรองของน้องยังช้าอยู่ หรือแม้แต่เด็กที่ ปกติเลยทุกอย่างไม่มีพัฒนาการช้า แต่ว่าบางเรื่องก็บกพร่อง เพราะว่าน้องยังไม่รู้ว่า อ๋อ อันนี้มันเจ็บเหรอ อ๋อ อันนี้มันอันตรายเหรอ เพราะไม่รู้จริงๆนะคะ เพิ่งเกิดมาบนโลกใบนี้ แล้วก็เห็นทุกอย่างสวยงามไปหมดเนาะ คราวนี้เรื่องนี้เรื่องรถเนี่ยอันตรายนะคะ ถ้าออกไปปุ๊บคุณแม่ต้องบอกทันทีนะคะ เราจะไม่พูดว่าอ๋อไม่ได้อันตรายนะคะ ไม่ได้นะคะ เราจะต้องกระชับตัวน้องออกมาเลย ไม่ได้ เจ็บ อันตราย หน้าเราสีหน้าเราชัดเจน รถนะคะ ชี้ให้ดูรถ มาเร็ว เจ็บนะคะ ชัดๆ ไม่ได้นะคะ ใส่ภาษากายลงไปด้วยนะคะ ภาษากายลูกเห็นหน้าเราชัด ลูกเห็นสีหน้าท่าทางเราชัด ไม่ได้อันตราย ไม่ได้อันตราย เราสามารถทำที่มือเรานะคะ ไม่ใช่ตีลูกนะ ไม่ได้ให้ตีลูก ทำที่มือเราไม่ได้อันตราย ห้ามนะคะ พูดชัดๆ เอาสิ่งที่เราต้องการ อย่าพูดเยอะ พูดเยอะไม่ได้ยินนะคะ พูดเยอะไม่เข้าใจ เพราะว่าจะเข้ามาได้บางอย่างแค่นั้น ภาษากายต้องชัด สีหน้าท่าทางเราชัด เอาจริง แล้วลูกก็จะรู้ว่า เฮ้ย แม่เอาจริงนี่นา แม่เราจะจัดการเราจริงๆนี่นานะคะ แล้วก็ ชี้ให้เห็นถึงอันตรายนั้นจริงๆ ชี้ให้ดูว่ารถมาเร็วนะคะ รถคันใหญ่ รถคันใหญ่มาเร็วนะคะ เดี๋ยวไม่เจอแม่นะ ไม่เจอพ่อแม่เลยนะนะคะ พูดสั้นๆแค่นี้นะคะ อันตรายเจ็บนะคะ ไม่เจอพ่อแม่เลยนะ ไม่มีใครอยู่ด้วยเลยนะ ไม่ได้อยู่กับใครนะนะคะ แค่นั้นจบนะคะ อุ้มออกมากระชับตัวออกมา ถ้าจะวิ่งไปอีกนะคะ กระชับตัวออกมาอีก บอกไม่ได้อันตรายนะคะ แค่นั้นจริงๆนะคะ
Okay, okay, okay.